สวัสดีค่ะ แม่ขารีวิวเป็นกรอบรูปพระพุทธชินราชขนาด 45 คูณ 58 เซนติเมตรค่ะลูกค้าจ๋าใส่กรอบสีทองใส่กระจกสวยๆค่ะ สนใจนำไปมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกงานมงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเกษียณงานขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่เปิดกิจการใหม่หรือว่าให้วันเกิดย้ายงานต่างๆ สามารถใช้กรอบรูปได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลูกค้าอยู่หลังวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชเลยนะคะ ชื่อร้านตั้งใจรวย เปิดตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง2ทุ่มครึ่งนะคะ ใครสนใจเป็นกรอบรูปนะคะนำไปมอบเป็นของขวัญ หรือว่าจะเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านของตัวเอง ร้านค้าของตัวเองนะคะ เรียกพลังบวกเข้าบ้านนะคะ ก็เรียนเชิญมาเลือกที่ร้านเราได้เลย หรือว่าลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาสั่งออนไลน์กับเราได้เลยค่ะ ลูกค้าเราจำหน่ายออนไลน์แพ็คอย่างดีส่ง ห่ออย่างดีนะคะ มีรับประกันความเสียหายของสินค้าให้ด้วยค่ะ